เอาไหม
พอตัวหาลูกบ้าตั้งเล็กว่าเจ้านู้ตัวไม่ติด
พี่ไปเอามาไว้ไม่รู้
ผ่อนด้วยลูกบ้า กล้องลูกบ้าไม่ออกไปกล้องพอออกไป
อ้าวไปได้ไง อ้าวไม่ออก
กล้องผมไม่ออกเลยเนี่ย ไฟเม็ดเลยนะกล้องผม เอาก็เวลาเป็นก็เวลา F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  เป็นสิงโต เป็นสิงโตเป็นสิงโต
มาดิ มาดิ
มาจริงลูกบ้าบอมาจริง
พี่เป็นราชาต้องเป็นราชินี
พอเป็นราชาเลย มันเป็นราชินี
บ้าดิ
ก็ต้องเป็นราชา
ไม่วันนี้เป็นราชินี เขาไปเรียกบูมาดิหนู ที่ไหน ไอ้สิกป่าเปา
ลูกบ้ากินตึงพอไหม
จีจ้า
เดี๋ยวพอไปหาแล้วพรุ่งนี้
ไม่ได้ จะมารับเลย
พรุ่งนี้ลูกแม่หยุดงานไหมแม่หยุดงานไหมพรุ่งนี้
ไม่พอดีเอาอยู่ลูกบอลมาเร็วอยู่ในโดน
แม่หยุดงานวันไหน
พอดี พอดีอยู่ลูกบอลมากูแน่ เฮ้ยเฮ้ยแบบปีนี้ พอดีอยู่บอลเร็วอยู่ มันไม่ได้อะ
ยุ่นเรือยุ่นไม่ได้
ไม่ไหว
ยุ่นเรือ
ทำไมถึงเปิดอีก มันหาบ้านเราจะมีแล้ว ทำไมบอล
อ้าย
วันนี้ก็อีกอ่ะ ฉันมาฉันดีไหมพอ
ในหนองเจ้าอ่ะ ในหนองเจ้าอ่ะในหนองเจ้าอ่ะ ในหนองเจ้าหนองเจ้าพอ
หน้าคนเหมือนจีเลยดูสิหน้าหนู
ดูดิดูดิ
ไม่รู้เลยเอาไว้จะเป็นอะไรต่าง
ในหนองเจ้ามั่งในหนองเจ้ามั่ง
นั่งใคร มองใจ ตอนนี้
ทำไม ว่าลอยเต้นลงมาพอ จอไปทำไมพอเป็นบันนี้
จบ ทำไมกูตายอ่ะจังวะ ทำไมกูตายมันใหญ่จังวะ เนี่ยเอาตรงไหนน้องมานี่
ก็หลงตากับตัวหลงตา
เอาปลาเป่าได้ไหมไม่เอาปลาเป่าไปลูกบอล ดูดิมันเด่นสวยจัดเลยนี่
อันทำไม่ได้ลาว
ตัวเป็นหน้าวันนี้ ตบเลยนะสวยเลย ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
อ้อมตี
เนี่ย
อ้อมลูกบาบอตี
เนี่ย ให้โดนเนี่ยไปโดน
ไม่รู้เล่นมาเลย
ซีมาซีมาซีมาซีซีมาซีซีไปด้วย อะไร
แม่งไปไหนอะลูก
ที่บอกได้ เอา
เบี้ยนแหละลาเบี้ยนแหละลา
นี่ไม่พวกเรา
ไม่กิน
ไม่เอ้ยอย่าแจ้งเลือดเจ้
ยายตามมาได้นุ่งหนึ่งเดียว
น้องกองไม้ก็เบีย
ฮะ ยายตาม
กินไงน้องกองไม้
ตึงแต่ไม่ไปกินนะลูก ตึงแต่ไม่ไปกินนะ ไปกินก่อนเร็ว ไปกินก่อน ไปกินก่อนเร็วไปกินนมยายตาม เลือกเล่นก่อนเลือกเล่นก่อนยายตามว่าอะไรอย่างเดียว กินนมก่อนไหม ตึงแต่ไม่ไปกินนะกินไหม ได้อะลูก ไปกินก่อนเลยไปกินก่อนเลย
ว่าชีบดบอดจริงดิ ว้าว
ไม่รู้มันตามมาอะไรมัน
เก็บมามึกแมมเลย แต่นี่ไม่ต้องกินเลยบนนี้ไม่ต้องกินหรอก อีกกินอยู่
เลิกเล่นได้ตา เลิกเล่นได้นะ คุยกับบอยดีเลย
นี่เหรอ วันนี้ก็ไม่ฟังมั้งอ่ะ ปิ๊บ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  เรียบ้าบ้ามังเร็ว กา ปั๊บปั๊บปั๊บปิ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 ๊บปั๊บปั๊บ
เลิกเล่นได้แต่เลิกเล่นได้เนี่ย คุยกับบอยดีเนี่ย คุยกับบอยดีเนี่ยเลิกเล่นได้
คน แต่ป้า ไปนี่
คุยกับบอยดีเนี่ยเลิกเล่นได้ ไม่รู้มันทำมาอะไรมัน
อ้าวดูทำไมเนี่ย
เลิกเล่นได้เลยเลิกเล่นได้เลยเลิกเล่นได้แล้วเร็วๆ
ติ๊บ
คุยกับบอยดีเร็วคุยกับบอยดีเร็ว คุยกับบอยดีเร็ว เลิกเล่นได้อะ
เขาไม่ได้ก็ได้
เออเลิกเล่นได้แต่วันนี้ตัวจ้าแม่หยุดงานไหมแม่หยุดงานไหม ตัวจ้าแม่เพิ่งหยุดงานไหม
โอ้ยไปก่อนนะ
เลิกเล่นได้แต่ลูก ปอยคุยกับลูกบ้าวนี่เดี๋ยวเล่น
นี่ ชิปปี้ชิปปี้
ได้หยุดได้แต่หยุดได้แต่บอยคุยกับลูกบ้าว
ชับ นี่
ตัวจ้าแม่ทำงานมาก เลยทำก็พอละ พอไม่คุยด้วยก็ถ้าเล่นเอฟเฟกต์อยู่แบบนั้น คอยเล่นเอฟเฟกต์แล้วนะ
โอเค
พ่อแล้วคอยเล่นไม่เล่นปล่อยตั้มตุลานี่ หลักพอไหมหลักพอไหม
หลัก
หลักจำไหน
บนเส้นเหลียวบนเป็นลูกทุ่งเสียว
หลักตามไหน
ทำไมไม่ได้
อีนางโน่นก็กำกับอยู่ เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นคุยกับปอเลย
พี่จับไปว่ายน้ำอยู่นะมีปลาเต็มเลย
อันนึงกีตาร์ตุกลัวไว้น้ำไหมลูก ฮะปีกีตาร์กลัวไว้น้ำไหม ไม่รู้มันเล่นอะไรกันต้องคนนี้จัด โป้แล้วไม่คุยเลย ไม่คุยเลยนะผมไม่คุยเลยนะ